สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีธนูนะครับ ดวงชะตาเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สวัสดีปีใหม่ทุกท่านครับ ชาวลัคนาราศีธนูนะครับ เริ่มต้นปีมีโชคลาภงานเงินมาครบ นี่จะเป็นอย่างไรติดตามได้ในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก่อนอื่นกราบขอบคุณทุกท่านครับที่ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe นะครับ อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูง ถูกอกถูกใจคำทำนายเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟได้ที่เบอร์ คิว อาร์ Code หรือพร้อมเพย์นี้ได้เลยนะจ๊ะ คลิปนี้สนับสนุนโดยแบรนด์ Fastech แบรนด์หิ้งพระติดผนังขายดีอันดับหนึ่งใน Shopee ซึ่งสินค้ารุ่นขายดีก็คือ ตู้พระติดผนังหน้าบานเลื่อน ดีไซน์หน้าบานเลื่อนกั้นสายตาในยามจำเป็น ดีไซน์เป็นตู้พระจัดหิ้งพระให้เป็นสัดส่วน รับน้ำหนักสูงสุด สามสิบ กิโลกรัม ปิดผิวด้วย พี วี ซี เช็ดน้ำทำความสะอาดง่ายนะครับ ทำจากไม้ เอ็ม ดี เอฟ มีความหนาแน่นแข็งแรงมากเป็นพิเศษ ติดต่อสอบถามสั่งซื้อครับ ไลน์ at Fastech Shopee Lazada Knock Knock หรือในแท็กผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ สามารถกดลิงก์นะครับที่ขึ้นมาเตือนเนี่ย กดปุ๊บมันจะไปที่แอป Shopee และสามารถเลือกซื้อได้เลยนะ มีหลายผลิตภัณฑ์ให้เลือกไม่ว่าจะเป็นตู้พระหรือหิ้งพระนะครับ ก่อนจะเข้าสู่เรื่องดวงชะตาขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงครับ เปิดคอร์สออนไลน์นะครับ วิชาโหราศาสตร์ไทยสไตล์ปังสิบทิศ เรียนให้รู้ดูให้เป็น จัดไปเต็มระบบนะครับ รายละเอียดคอร์สออนไลน์นะครับ เรียนทุกวันอาทิตย์ เก้าโมงถึง สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับ ผ่านโปรแกรม Google Meet นะครับ สัปดาห์ละครั้งเจอกันทุกวันอาทิตย์เนาะ สอนแบบสดแบบออนไลน์ สองชั่วโมง สามสิบ นาที บวกบวกนะครับ หลักสูตร หก เดือน เรียนทั้งทีเรียนไปเลย หก เดือน เริ่มวันอาทิตย์ที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ยาวไปจนถึงกรกฎาคม คือเรียนเนี่ย เรียนก็คือเรียนให้ดูดวงได้ ไม่ใช่เรียนให้มารู้ ไม่ใช่เรียนมาให้แบบรู้อาจารย์ รู้จักอาจารย์ แล้วก็มาฟังบรรยาย แล้วไม่ได้อะไรกลับไป ไม่ต้อง เรียนเอาให้ดูดวงได้ หลักสูตรคิดมาเบ็ดเสร็จเสร็จสับแล้วนะครับ หก เดือนทำนายดวงได้ อ่า สัปดาห์ละครั้ง เพราะมีการเขาเรียกว่ามีบันทึกการสอนทบทวนได้ตลอดนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะขาดเรียนนะครับ ขาดเรียนครั้งไหนก็มีสามารถตามไปดูบันทึกได้นะครับ ปกติราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับ ต้อนรับปีใหม่นะครับ รีบมาสมัครเหลือเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ต่ำหมื่นหกเดือนนะครับ ใครที่ไปเจอบางคอร์สนะ บางทีราคา สูงกว่านี้หรือต่ำกว่านี้แต่บางทีเรียนแค่ เสาร์อาทิตย์เดียวอย่างเงี้ยโอ้โห นะ โอ้ไออย่างนั้นไม่แพงนะไปสมัครกันซื้อกันได้ อันนี้หกเดือนจัดเต็มต่ำหมื่น นะครับ แล้ว ท่านจะได้เรียนรู้โหราศาสตร์แบบเขาเรียกว่าเรียนแบบเข้าใจง่ายๆเหมือนที่ผมอธิบาย คลิปเนี่ยในดวงเนี่ย ถ่ายทอดให้หมด นะครับสามารถรับชมรับฟังได้ตลอด อ่ะ สนใจสอบถาม ไลน์ แอดนะครับ แอทโหราเก้าหนึ่งห้านะครับหรือสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้นะครับใครสนใจศึกษาวิชาโหราศาสตร์ไทยแบบง่ายๆสบายๆ ไม่ได้ยาก เรียนแบบไม่ต้องรู้อะไรเลยสามารถเรียนจนถึง ทำนายดวงได้อย่างชัดเจน อ่ะ เข้าสู่เรื่องดวงชะตาครับสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะครับมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดแม่รูปดวงดูดีรูปดวงดูสวยแล้วนะครับ เรียกว่า ผ่านปีหกเจ็ดเข้าสู่หกแปด ทิศทางมันดีขึ้น อย่างชัดเจนตรงไปตรงมา เริ่มต้นเดือนสองมกราคม นะครับ ดาวพุธ ซึ่งเป็นดาวการงานของท่าน ที่ผ่านมามันวินาศ <laughs> ที่ผ่านมามันตกภพวินาศ สองมกราคมดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีธนูของท่านเป็นนระอุดมเกณฑ์ ชัดเจนเลย ดาวอาทิตย์ที่กุมลัคนาท่านอยู่เนี่ยเป็นองค์เกณฑ์นะครับนระสุริยะเรืองรังสี โสระชีวะมีครบถ้วน นะครับ สามองค์เทพโสภีกุมลักษณ์แม้แต่องค์เดียวยศล้ำนาพันนี่ดาวอาทิตย์มันมามาทรงดีแล้ว ทีนี้ดาวพุธเข้ามาด้วยเป็นถือว่าเป็นอุดมเกณฑ์ครับอุดมแปลว่าสมบูรณ์ นะครับอะไรสมบูรณ์ งาน งานเยอะอ่ะอันนี้ต้องพูดตรงๆ ให้ท่านให้ท่านรู้ตัวไว้ แต่มันเยอะแบบสำเร็จอ่ะ มันเยอะแบบเพียบพร้อมอ่ะ คำว่าอุดมแปลว่าสูงอุดมแปลว่าเยอะอุดมแปลว่าเต็มถูกไหม ดาวพุธคือดาวการงานของท่าน โคจรมาทับลัคนาเนี่ยงานมาหาตัว ดาวพุธคือดาวคู่ครองของท่านเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิ คู่ก็มาหาตัว คำว่าคู่ ถ้ามาบวกกับเรื่องงานหมายถึงเพื่อนร่วมงาน หมายถึงคู่หูที่ทำงานด้วยกัน หรือมีคนที่เข้ามา ให้ท่านช่วยเหลือ แล้วเมื่อท่านช่วยเหลือแล้วก็จะได้รับ เขาเรียกว่า มันอาจจะยังไม่เห็นผลทันทีอ่ะแต่เหมือนเหมือนกับเราช่วยเขาอ่ะเดี๋ยวเขาก็จะตอบแทนเรา คือตำแหน่งเนี่ยมันดีเพราะมันได้นระอุดมเกณฑ์นะครับหนึ่งดาวพุธเนี่ยอยู่ที่ราศีธนูเนี่ยราศีธนูเป็นราศีเขาเรียกว่าประเภทนระราศี นะครับราศีที่มีสัญลักษณ์เป็นมนุษย์ ธนูก็คือคนโก่งธนู ดาวพุธมาทับลัคนาใช่ไหมนระคือโสโล วุฒโธเนี่ยชีโวสุโกเล่าสหัชชะตนุพันธุเคราเอาปัตตนิและลาภา วุฒโธก็คือดาวพุธ มาทับลักษณ์เป็นอุดมเกณฑ์นะงานอุดม อุดมเนี่ยนอกจากแปลว่าเยอะแล้วมันก็แปลว่าพร้อมแปลว่าสำเร็จ ฉะนั้นชัดเจนและดูดี แล้วมาอยู่คู่กับดาวอาทิตย์เนี่ยอันเนี้ย ดาวคู่นี้เขาเรียกคู่บริหารคู่จัดการ ดีไม่ดีท่าน อาจจะได้ ภารกิจหน้าที่รับผิดชอบที่เกี่ยวกับงานด้านการ ดูแลจัดการหรือบริหาร ปีใหม่มานี่มาเลยนะ เป็นแม่งานเป็นหัวหน้าส่วนหัวหน้าฝ่ายเป็นคนจัดการภารกิจอะไรบางอย่าง และต้องติดต่อกับผู้คนเพราะว่าดาวปัตตนิคือดาวพุธเนี่ยก็เข้ามาด้วย ซึ่งดี ส่วนเรื่องความรักอ่ะนิดนึงก็ได้เพราะดาวพุธมันเป็นดาวปัตตนิเป็นดาวคู่คู่ก็จะมาเอาอกเอาใจคุณคือคู่อ่ะจะมาหาคุณใช่ไหม คู่เนี่ยจะมาหาคุณมาดาวคู่ครองมาถึงตัวเนี่ย เขาก็จะมาหาคุณเมื่อมาหาคุณอ่ะ พูดง่ายๆเขาไม่มาแผงฤทธิ์ เขาไม่มามีฤทธิ์มีเดชกับคุณหรอก เขาเข้ามาช่วยเหลือ นะทีนี้คู่เนี่ยอย่างที่บอก ทุกความหมายไม่ว่าจะเป็นคู่รักคู่ครองคู่ชีวิตคู่หุ้นส่วนคู่การค้า เป็นได้ทั้งนั้นครับ แสดงว่าดี ภาพรวมดูดีนี่เห็นไหม ดาวพุธขยับมาดวงเดียวเริ่มเดือนมาสองมกราคมนี้ก็ดูดีดูสวยแล้ว ถัดมา ดาวอาทิตย์ครับ ลัคนาราศีธนู ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีมังกรพบการเงิน ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะที่แปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่ หรือความเจริญก้าวหน้า ความเจริญรุ่งเรือง ภพที่เก้าไง ภพที่เก้าก็หมายถึงความก้าวหน้าความเจริญรุ่งเรืองความเป็นมงคล ถ้าเป็นตัวบุคคลก็คือผู้หลักผู้ใหญ่ผู้อาวุโสหัวหน้าผู้บังคับบัญชา โคจรเข้าสู่เรือนการเงิน ก็คือไปให้ให้อะไรให้เงิน ชัดๆ ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชา เขาคงไม่ได้มาให้เงินเราตรงๆหรอกเข้าใจไหม อ่ะอาจจะมาให้อะไรที่เป็นของมีค่า หรือมอบหมายภารกิจ หรือมอบหมายโปรเจกต์ งานพิเศษ ที่จะทำให้ท่านเนี่ยมีรายได้ที่มันขยับขยายมากขึ้นเข้าใจไหม อย่างเงี้ยดูดี เขาเรียกว่าดาวดีเข้าเดือนดีนะครับซึ่งจังหวะนี้สวยงามและดาวการเงินของท่านก็คือดาวพระเสาร์ เนี่ยนะ สุภะความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง เข้ามาสู่เรือนการเงิน ถ้าไม่ถ้าไม่มองว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่มาส่งเสริมเรื่องการเงินก็แปลว่าความเจริญก้าวหน้าเข้ามาสู่เรื่องการเงินก็คือเงินของคุณ เจริญก้าวหน้าขึ้น มกราคม ภาคเอกชนอาจจะเลื่อนเงินเดือนใหม่ ได้โบนัส อะไรต่างๆนานา มีความเป็นไปได้ทั้งนั้น ก็เงินเจริญรุ่งเรืองขึ้นมันก็คือดีครับ และดาวการเงินจริงๆของคุณน่ะคือดาวเสาร์ดาวเสาร์ตอนนี้เดินหน้า อยู่ในตำแหน่งดีครับณระอุดมเกณฑ์เช่นเดียวกัน เพราะนระคือโสโลไง นะ วุฒโธชีโวสุโกเล่าสหัสชะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยทั้งดาวศุกร์ทั้งดาวเสาร์อ่ะเป็นอุดมเกณฑ์ทั้งคู่ดาวพุธเข้ามาเสริมเป็นอุดมเกณฑ์อีกดวงหนึ่ง โอ้สวยงามมากอุดมเกณฑ์สามดวง การเงินก็เดินหน้า สวยงาม ชัดเจน ปีหกเจ็ดที่ผ่านมาการเงินของคุณอ่ะเพิ่งเดินหน้าเมื่อเดือนพฤศจิกาเองนะ ตอนนี้มกราเนี่ยมันเดินเรียกว่าเดินเต็มกำลังแล้ว ชัดเจนและดูดีแล้ว นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีธนู ฉะนั้นไม่ต้องกลัวทิศทางในเรื่องงานและเรื่องเงิน ไปได้ดีไปได้สวย ดาวพุธ <coughs> อ่ะ ทำไมอันนี้ยังพิจิกอยู่ขอขยับแป๊บหนึ่ง เปลี่ยนสีให้เป็นสีส้มด้วยลัคนาธนูอ่า ดาวพุธ ดาวการงานเห็นไหม ไปอยู่การเงินอีกแล้วทีนี้แหละสวยเลย ดาวผู้ใหญ่ก็มาอยู่ในเรือนการเงินดาวแห่งความเจริญก้าวหน้า ดาวพุธคือดาวงานก็มาอยู่ในเรือนการเงิน งานให้เงินแสดงว่าคุณมีโอกาสนะ ในเรื่องของความรับผิดชอบ บริหารเกี่ยวกับเรื่องของงบประมาณ จับเงินก้อนใหญ่ตรงนี้ ก็ต้องไม่ประมาท คุณมีโอกาสได้แสดงความสามารถ คุณมีโอกาสได้แสดงศักยภาพ ผู้หลักผู้ใหญ่ หน้าที่การงานองค์กรของท่าน อาจจะมอบหมายให้คุณน่ะได้รับผิดชอบ เงินก้อนใหญ่โครงการใหญ่ๆ มีผลกับเรื่องเงิน ซึ่งไม่ต้องกลัวมันมีผลตอบแทนที่สูงตามไปด้วย เพราะรับผิดชอบเยอะ อาจจะไม่ใช่แปลว่าเงินทองเนี่ย มันให้ผลประโยชน์โดยตรง แต่เมื่อคุณได้รับผิดชอบในเรื่องเงินจำนวนมากขององค์กรหรืออะไรก็ตาม ในการบริหารเนี่ย เพราะดาวอาทิตย์กับดาวพุธเนี่ยมันคือคู่บริหาร อย่างน้อยคุณก็จะได้รับความไว้วางใจ ภาระหน้าที่หรือตำแหน่งแห่งหนในองค์กร แต่ตรงนี้มีข้อเตือน มีข้อสังเกตนิดหนึ่ง นั่นคือดาวพุธดาวอาทิตย์น่ะมันเป็นเล็งกับดาวอังคาร ซึ่งท่านระมัดระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้ง พุธกับอังคารเนี่ยคือคู่ที่การเขาเรียกว่าพูดแบบตรงไปตรงมา บางคนเขาเรียกคู่ปากเสีย บางคนเขาก็เรียกคู่ปาก ปากอะไร หนักกว่าปากเสียคืออะไร อ่า ทีเนี้ยไอ้คู่เนี้ย เอาตรงๆนะ มันเป็นคู่เขาเรียกว่าคู่ คู่ของคนที่พูดตรง เพราะดาวพุธคือการเจรจาสื่อสาร อังคารคือความกล้า ความแข็ง ความขยัน ไม่ใช่ว่าขยันพูด ตัดว่าตัดความขยันทิ้งไป กล้าแข็ง หนึ่ง พูดแข็ง สอง พูดกล้า กล้าพูด หรือพูดแข็ง อันเนี้ยมันจะตรงกับความหมายอังคารพุธมากกว่า ไอ้ขยันพูดไม่เท่าไหร่หรอก <coughs> พูดตรงพูดแรง พูดแข็ง กล้าพูด ตรงไปตรงมา อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ดี แต่บังเอิญมันมีดาวอาทิตย์อยู่ด้วย มันตรงเกินไป เพราะอาทิตย์มันคืออำนาจ มันคือบารมี ฉะนั้น คุณได้รับภารกิจ คุณได้รับตำแหน่ง คุณได้รับอำนาจ ใช้อย่างระมัดระวัง แคร์เพื่อนร่วมงานสักนิดนึง บางครั้งเราเห็นน่ะ เอาตรงๆอ่ะ บางทีเราเห็นว่าคนนี้ทำไม่ถูก แรงหรือไม่แรงไม่ไม่ทราบได้แต่เราเห็นว่าทำไม่ถูก เราเตือนตรงๆเราพูดตรงๆ มันถูกต้องแล้วในการพูดตรงๆว่ากันตรงๆแต่พยายาม ถนอมน้ำใจกันนิดหนึ่ง เพราะมันมีเรื่องของ คำพูดที่มันแตกหักด้วยคือถ้าเกิดเป็นเป็นพุธกับอังคารอย่างเดียวไม่เท่าไหร่เผอิญมันมีอาทิตย์มันเป็นตัวตัดสินให้คุณให้โทษด้วย มันมาเจอกับอังคารอันนี้เป็นคู่ศัตรูแบบแตกหัก ฉะนั้นต้องระมัดระวัง บางครั้งเราพูดตรง แต่ฝ่ายตรงข้าม เขารับไม่ได้ มันก็จะเกิดปัญหา ผูกใจเจ็บ หรือมีปัญหาเลิกคบค้าสมาคม อะไรลักษณะแบบนี้ ต้องระมัดระวังประคับประคองไปหนึ่งสัปดาห์ครับ เพราะวันที่ยี่สิบห้าดาวอังคารย้ายหนีแล้ว <laughs> เห็นไหม อันนี้ยี่สิบไง เห็นไหม อันนี้ยี่สิบห้า ดาวอังคารย้ายหนีแล้ว นะ ย้ายมาเล็งลัคนาก็ไม่เสียหายอะไรดาวอังคารเป็นดาวธาตุลม นะครับ ถือว่าโอเค เนี่ย เห็นไหมอาทิตย์กับพุธยังอยู่อังคารมันย้ายหนีวันที่ยี่สิบห้าแล้ว ก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ไม่เสียไม่หาย ถือว่าสบายสบาย แต่ชีวิตก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าอังคารมันเป็นธาตุลมมันไปอยู่ราศีมิถุนธาตุลมมันมันคือการเดินทางการเปลี่ยนแปลง ยี่สิบห้ามกรามีนัดหมายมีอะไรเดินทางมานะมีโอกาสนะ อ่าสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะครับ อ่าเป็นลักษณะแบบนี้ทีนี้จุดที่ จุดที่ไฮไลท์ของเดือนนี้เลยนะ ตั้งใจฟังดีๆ ดาวพระศุกร์ครับคือดาวโชคลาภของท่าน ดาวพระศุกร์คือดาวโชคลาภ ย้ายเข้าสู่ราศีมีน ภพที่สี่ของดวงชะตา ก็ได้ตำแหน่งนาระอุดมเกณฑ์เช่นเดียวกัน และบังเอิญดาวศุกร์อยู่ในราศีมีนจะได้ตำแหน่งมหาอุด ดาวโชคลาภได้ตำแหน่งมหาอุดแปลว่าอะไร โชคลาภสูง เยอะ เบิ่มเบิ่ม โชคใหญ่ครับ ชัดเจน โชคลาภ เนี่ยดาวศุกร์จะเข้าสู่ราศีมีนเนี่ย ปีหนึ่งอะครั้งหนึ่ง อันนี้มาตั้งแต่ต้นปีเลยนะ เข้าใจไหม อันนี้มาตั้งแต่ต้นปีเลยยี่สิบแปดมกรา ดาวโชคลาภคือดาวศุกร์โคจรเข้าสู่ราศีมีน ดาวศุกร์เองนั้นยังเป็นดาวเจ้าเรือน อริด้วย แต่บังเอิญ ดาวศุกร์ไปอยู่บ้านพฤหัส ดาวพฤหัสไปอยู่บ้านดาวศุกร์ แสดงว่ามันแลกเรือนกัน พอแลกเรือนกันนั้นก็เป็นเกษตรด้วยแปลว่าสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นแน่นอนคือโชคลาภความสำเร็จ เกิดขึ้นแน่นอน เกิดขึ้นในเรือนพันธุแปลว่าหลักทรัพย์ สองเรือนพฤหัสก็เปรียบเสมือนเรือนของชาวธนูด้วยเพราะดาวชาวราศีธนูชาวลัคนาราศีธนูเนี่ย มีดาวพฤหัสเป็นดาวประจำตัว ดาวศุกร์เข้าบ้านดาวพฤหัสที่ราศีมีนก็เหมือนเข้าตรงนี้เช่นเดียวกัน งั้นความสำเร็จมันถึงตัวโชคลาภมันก็ถึงตัว แถมมันยังอยู่ในเรือนพฤหัสและพฤหัสก็ดันไปอยู่เรือนศุกร์แปลว่าอุปสรรคปัญหาที่ผ่านมาทั้งหมดในรอบปีนี้ปีหกเจ็ดที่ผ่านมา ที่ดาวพฤหัสมันอยู่เรือนอริเนี่ย มันสำเร็จเสร็จสรรพมันสมบูรณ์แล้วครับ ก็คือปัญหาจบไป ปัญหาจบไป ปัญหาอุปสรรคที่คุณผ่านมาทั้งปีหกเจ็ด มันจบแล้วเมื่อมันจบ ชีวิตยุติธรรมเสมอ มันให้รางวัลคุณก็คือคุณฟันฝ่าอุปสรรค มาหนึ่งปีเต็ม สิ่งที่คุณจะได้ก็คือความสำเร็จ ในการต่อสู้ ปีหกเจ็ดที่ผ่านมามาไวมาก ปลายเดือนมกรามาถึงแล้ว ขอให้โชคดี ขอให้รับโชคลาภความสำเร็จที่ผ่าน โชคลาภความสำเร็จไม่ได้มาแบบฟุกๆไม่ได้มาแบบไม่มีที่มาที่ไป มันมาเพราะว่าคุณต่อสู้แข่งขันไม่ยอมแพ้ในปีหกเจ็ดที่ผ่านมา ทำนายง่ายๆแบบนี้นะครับชัดเจน ฉะนั้นเริ่มต้นปีมาโชคลาภก็ มาเลยล่ะครับ รอปลายเดือนหน่อยนะ เป็นตำแหน่งที่ดี และเดี๋ยวก็รอเดือนพฤษภาดาวพฤหัสก็จะย้ายมาเล็งลัคนาท่านทีนี้ก็จะเป็นปีที่ประสบผลสำเร็จ มากในรอบหลายปี นะจ๊ะ <laughs> นะจ๊ะ สำหรับชาวลัคนาราศีธนู อ่ะสุดท้ายยังมีเศษ ย้ายวันที่สามสิบมกราดูสิเนี่ยดูดิ จะหมดเดือนแล้วดันมาย้ายก็คือดาวพระเกตครับย้ายเข้าสู่เรือนการงานแต่ไม่ต้องเป็นไม่ต้องกลัวปัญหาย้ายเข้าไปก็เล็งราหูเล็งพระศุกร์เนี่ย มันทำให้ราหูมีฤทธิ์แรงขึ้นนะครับ คุณจะได้รับความสำเร็จในเรื่องของชื่อเสียงเข้าไปด้วยนะเพราะราหูและมีดาวเกตมาเล็งเนี่ยเขาเรียกว่าราหูทรงยศ หรือก็เรียกว่าราหูเต็มองค์ก็คือราหูเป็นหัวเกตนี่เป็นหางสังเกตไหมรูปปั้นราหูที่เป็นยักษ์อ่ะจะมีครึ่งตัว อ่า ที่ตามเราเห็นต่างๆจะมีราหูครึ่งตัว อีกครึ่งหนึ่ง อยู่ไหนนี่ไง นี่เห็นไหมมันมาต่อท้ายแล้ว ดาวเกตมาต่อท้ายแล้วฉะนั้นเห็นไหม เขาเรียกว่าราหูเต็มองค์ราหูคือดาวเจ้าเรือนสหัชชะแปลว่าชื่อเสียงความสำเร็จ และราหูทรงยศหรือราหูเต็มองค์ ก็ครบถ้วนกระบวนความ สถานการณ์ดวงดาวโคจรได้อย่างสอดคล้องกับชีวิตของชาวลัคนาราศีธนูครับ สำหรับเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชัดเจนและดูดี ดีทั้งเรื่องงาน ดีทั้งเรื่องเงิน ดีทั้งเรื่องความสำเร็จ และโชคลาภ ชัดเจน ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe นะครับอย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยถูกอกถูกใจคำทำนายเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟได้ที่เบอร์พร้อมเพย์หรือ คิว อาร์ Code ที่เห็นนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ฝาก ประชาสัมพันธ์คอร์สออนไลน์นะครับ ใครสนใจก็สามารถ สแกน คิว อาร์ Code ของ ไลน์ ได้ด้วยนะครับ แอทโหราเก้าหนึ่งห้านะครับ ดวงชะตาเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับลัคนาราศีธนูครับสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะเริ่มต้นปีมามีโชคลาภมีงานมีเงินทุกอย่างเป็นไปได้อย่างสวยงามเฮงปังรวยคลิปนี้สวัสดีครับ